ด่วนค่ะคุณผู้ชมเขมรถึงกับผวาสองแม่ทัพใหม่ไทยเข้าร่วมประชุม จี บี ซี ยอมถอยตามคำสั่งไทยทุกข้อ ภายหลังจากที่พี่เล็กวาสนานาน่วมได้รายงานว่าขุนศึกทั้งสองทั้งผบ.ต้นพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผบ.นย.และผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและรองเติ่งพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองและว่าที่แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ร่วมการประชุม จี บี ซี ไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญครั้งที่สองที่เกาะกงกัมพูชาโดยมีการหารือนอกรอบกันส่วนตัวก่อนค่ะโดยทั้งสองแม่ทัพฝ่ายทหารเรือกับแม่ทัพอีสานเป็นเพื่อนต่อทสองหกด้วยกันส่งผลให้ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการแก้ไขปัญหาและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนแนบแน่นราบรื่นมากขึ้นโดยมีเป้าหมายที่การสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญโดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่สิบกันยายนทางด้านบิ๊กเล็กและเตียเซียฮานลงนาม จี บี ซี เกาะกงตกลงถอนอาวุธหนักอำนาจทำลายล้างสูงออกจากชายแดนกลับที่ตั้งปกติให้เลขา จี บี ซี อาร์ บี ซี เร่งประสานให้เร่งดำเนินงานในสามสัปดาห์โดยให้ ไอ โอ ที คณะผู้สังเกตการร่วมด้วยพร้อมยอมร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดตั้งทีมประสานงานร่วม ที แม็ก ซี แม็ก ในหนึ่งสัปดาห์กำหนดพื้นที่ปฏิบัติการเริ่มในหนึ่งเดือนแถมยอมร่วมปราบแก๊งสแกมเมอร์ให้มทไทยร่วมตำรวจเขมรตั้งกรรมการร่วมเผยตำรวจไทยส่งพิกัดให้แล้วค่ะโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาการรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนำคณะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี สมัยพิเศษกับพลเอกเตเซฮารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประธานร่วมที่ศาลาว่าการจังหวัดเกาะกงกัมพูชาโดยบิ๊กเล็กกล่าวว่ามีการติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการผลการประชุม จี บี ซี ที่มาเลเซียรวมทั้งข้อตกลงหยุดยิงรวมทั้งแนวทางการดำเนินการต่อไปเพื่อนำสันติภาพและความสงบสุขนำพื้นที่ชายแดนได้อย่างถาวรการหารือวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าหลายด้านถือเป็นความสำเร็จใช้กลไกทวิภาคีแก้ไขปัญหาระหว่างกันและยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายจะยึดมั่นแนวทางต่อไปถึงแม้ว่ามีข้อห่วงกังวลบางประการที่ทำให้ฝ่ายไทยและประชาชนไทยไม่สบายใจและอาจเป็นอุปสรรคต่อความฟื้นฟูความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้เป็นไปอย่างดั้งเดิมอยู่บ้างอยู่ก็ตามแต่สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันและเป็นพัฒนาการสำคัญก็คือ หนึ่ง การถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติโดยฝ่ายเลขานุการ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี จะหารือกันภายในสามสัปดาห์เพื่อจัดทำแผนดำเนินการและเริ่มเคลื่อนย้ายกำลังตามกรอบเวลาที่กำหนดโดยให้คณะผู้สังเกตการณ์หรือว่า ไอ โอ ที มาร่วมสังเกตการณ์ สอง การเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะมีการตั้งคณะประสานงานร่วมประกอบด้วยฝ่ายเลขานุการ จี บี ซี และศูนย์ทุ่นระเบิดของกัมพูชา ซี แม็ก กับ ที แม็ก ไทยภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อจัดทำแผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดกำหนดพื้นที่และแผนนำร่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มดำเนินการทันทีภายในหนึ่งเดือน สาม การปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์ได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติของทั้งสองฝ่ายตั้งคณะทำงานภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติงานร่วมกันทั้งนี้ฝ่ายไทยได้ส่งมอบข้อมูลพิกัดที่ตั้งสแกมเมอร์กว่าหกสิบแห่งให้กัมพูชาให้ไปดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาดซึ่งเป็นสิ่งที่คณะทำงานนี้จะหารือกัน ซึ่งผู้แทนของตำรวจไทยและรองผู้บัญชาการตำรวจกัมพูชาได้หารือกันนอกรอบเพื่อนัดหมายการประชุมประสานงานตามข้อตกลงนี้เรียบร้อยแล้วโดยมีกำหนดการวันที่ สิบหก กันยายนนี้ที่จังหวัดสระแก้ว สี่ การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะกรณีบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วโดยที่ประชุมได้มอบหมายให้ เจ บี ซี ไทยกัมพูชาหารือเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่ดังกล่าวและให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า อาร์ บี ซี หารือแนวทางการบริหารจัดการบนพื้นฐานผลการหารือในกรอบ จี บี ซี โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจยประสานงานกันเพื่อการบริหารจัดการสถานการณ์ให้เกิดความสงบเรียบร้อยทั้งนี้หากโมเดลนี้ประสบความสำเร็จจะนำไปใช้บริหารจัดการพื้นที่อื่นซึ่งมีปัญหาในลักษณะเดียวกัน ห้า หารือการผ่อนปรนผ่านแดนบางประเภทบางจุดและระหว่างที่สถานการณ์ไม่เป็นปกติเพื่อลดผลกระทบภาคธุรกิจการขนส่งข้ามแดนโดยมอบหมายให้กลไก อาร์ บี ซี ไปหารือความเป็นไปได้ในการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าจุดผ่านแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงโดยอาจเริ่มดำเนินการที่จุดผ่านแดนถาวรในพื้นที่จันทบุรีและตราดก่อนค่ะ